สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ปกครองทองเจือเป็นสาปรสมาชิกคริสตจักรศรีพิมลธรรม Phetchaburi ภาค 8 ค่ะ วันนี้ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสมาแบ่งปัน พระวจนะธรรมของพระเจ้า จากพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 10 พระเยซูตรัสตอบนางว่าถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูด กับเจ้าว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าก็คงจะได้ ขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า เราทราบว่าน้ำเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญในการดำรงชีวิตของเรา จากการค้นคว้าของบุคลากร ทางด้านสาธารณสุข ก็ได้พูดถึงประโยชน์ของน้ำว่าการดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ8แก้วเนี่ย จะช่วยให้ ปริมาณไขมันในตัวของเราเนี่ยลดลง ทำให้ร่างกาย มีรูปร่างที่ มีสัดส่วนสมดุล แต่ตอนเช้าเนี่ยเราควรจะรับประทาน หรือดื่มน้ำสัก1แก้ว เพราะจะทำให้ ระบบการย่อยอาหารนั้นมีประสิทธิภาพ และทำให้จิตใจผ่อนคลายความเครียด น้ำนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้า จากสดุดีบทที่ 65 ข้อ 9 ว่าพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลก และทรงรดน้ำ พระองค์ทรงกระทำให้ทุกสิ่ง อุดมยิ่ง แม่น้ำของพระเจ้ามีน้ำเต็ม และจากสดุดีบทที่ 104 ข้อ 10 ถึงข้อ 13 พระองค์ทรงกระทำให้น้ำพุพุ่งขึ้นมาในหุบเขา น้ำนั้นก็ไหลไประหว่างเขา ให้บรรดาสัตว์ป่าได้ดื่มและลาป่าได้ดับกระหายของมัน ที่ริมแม่น้ำนั้น นกในอากาศจึงได้มีที่อาศัย มันร้องอยู่ท่ามกลางกิ่งไม้ พระองค์ทรงรดภูเขาจากที่ประทับอันสูงของพระองค์ แผ่นดินโลกก็อิ่มด้วยพระราชกิจของพระองค์ พระเจ้าประทานน้ำให้แก่พืชและสัตว์ต่างๆและทรงประทานน้ำให้แก่มนุษย์ด้วย เราจะเห็นตัวอย่าง จากพระธรรมอพยพหลายตอน ที่ชาวอิสราเอลบ่นว่าโมเสส เมื่ออพยพออกจากอียิปต์ ต้องเดินทางในถิ่นทุรกันดารไม่มีน้ำจะดื่ม โมเสสได้ทูลขอน้ำจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ได้ทรงประทานน้ำให้แก่เขา จากอพยพบทที่ 15 ข้อ 22 ถึงข้อ 25 ก็มีการพบแหล่งน้ำคือแต่ว่าเป็นน้ำขมที่ตำบลมารา และพระเจ้าก็ตรัสให้โยเซฟนั้นโยนกิ่งไม้ลงไป และทำให้น้ำนั้นจืดสามารถที่จะดื่มได้ ทำให้ ชาวอิสราเอลนั้นได้ดื่มน้ำ จากน้ำนั้นและอีกครั้งหนึ่งที่ เมริบา ชาวอิสราเอลก็ได้บ่น ต่อว่าโมเสส และก็ได้ต่อว่าพระเจ้าด้วยว่า ทำไมให้เขาต้องมา อดน้ำ ในที่ทุรกันดารแห่งนี้ ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็จะเห็นได้ว่าน้ำนั้นมีความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตของเรา ในสมัยของพระเยซู ได้กล่าวถึงน้ำอีกชนิดหนึ่ง ในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 26 ก็ได้กล่าวถึง บทสนทนาระหว่างพระเยซูกับหญิงชาวสมาเรีย ที่บ่อน้ำของยาโคบ มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งได้มาตักน้ำที่บ่อนั้นเวลาประมาณเที่ยง เมื่อพระเยซูมาขอน้ำดื่มจากเธอ เธอก็แปลกใจที่พระเยซูเป็นชาวยิวแต่มาขอน้ำจากเธอซึ่งเป็นชาวสมาเรีย พระเยซูจึงถือโอกาสนั้นอธิบายให้เธอฟังว่า น้ำซึ่งพระองค์จะประทานให้นั้น เป็นน้ำธำรงชีวิตหรือน้ำแห่งชีวิต หญิงชาวสมาเรียก็สนใจอยากจะทราบว่า เธอจะได้น้ำนั้นได้อย่างไร พระเยซูจึงตรัสกับเธอว่า ถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า จากยอห์นบทที่ 4 ข้อ 10 น้ำธำรงชีวิต แตกต่างกับน้ำธรรมดาทั่วไปอย่างไร ข้อที่ 1 คือฟรี คนไทยเราจะชินกับคำนี้ฟรีก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ท่านสามารถรับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเหมือนน้ำชนิดต่างๆที่มีอยู่มากมายในทุกวันนี้ วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 6 กล่าวว่า ผู้ใดกระหายเราจะให้ผู้นั้น ดื่มจากน้ำพุแห่งชีวิต โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย นะ ข้อที่สองคือ full full นะ F U L L full full แปลว่าเต็ม อิ่มจุใจพอใจและสุขใจ น้ำธำรงชีวิตดื่มแล้ว ทำให้เกิดความอิ่มในจิตใจ ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย จากพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 4 ตอนแรก น้ำนั้น จะหล่อเลี้ยง ชีวิต ให้เกิดความอิ่มใจไปตลอดเวลา แต่ข้อที่3คือ fullness fullness ก็คือความครบบริบูรณ์ ชีวิตของเราเมื่อได้ดื่มน้ำธำรงชีวิตแล้ว จะเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์หรือชีวิตนิรันดร์ พระธรรมยอห์นบทที่ 14 ตอน ขอโทษยอห์นบทที่ 4 ข้อ 14 ตอนที่ 2 กล่าวว่า น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ ถ้าสรุปว่าน้ำแห่งชีวิตจะแตกต่างกับน้ำโดยทั่วๆไปอยู่3ข้อ คือใช้ตัว F เพื่อจะได้คล้ายกันคือ free full และ fullness ค่ะ ขอเชิญท่านทั้งหลายได้มาหาพระเจ้า เพื่อท่านจะได้ดื่มน้ำธำรงชีวิต ซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้าแก่ท่าน โดยที่ท่านสามารถรับน้ำได้โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่สิ่งที่ท่านจะได้นั้น ทำให้ชีวิตจิตใจของท่านอิ่มเอมเต็มไปด้วยความสุขในใจ น้ำธำรงชีวิตไม่มีวันเหือดแห้ง ไม่มีวันหมดไปจากชีวิตของท่าน น้ำนั้นจะหล่อเลี้ยงจิตใจของท่านให้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี น้ำนั้นนำไปถึงชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงพร้อมที่จะประทานน้ำธำรงชีวิตแก่ท่าน ขอเชิญผู้ที่กระหายนั้นได้มาหาพระองค์ ผู้ทรงเป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต เราจะได้ดื่มน้ำนั้นแล้ว ถ้าท่านเปิดใจยอมรับ จึงใคร่ให้ท่านมีโอกาสได้รับน้ำธำรงชีวิต เช่นเดียวกับพวกเราและพี่น้องผู้เชื่ออีกมากมาย ซึ่งมีอยู่ทุกมุมโลก